สวัสดีครับ ทำถึงรอบแปดทีมสุดท้ายการพบกันระหว่างทางด้านอาเฟ่ยเจอกับ ประตูผี ขอเสียงตบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม น้ำประมือดังเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ครับมาได้ นี่แหละครับเสียต้าครับพร้อมภรรยาแล้วก็ลูกชายน้องอาเฟ่ย
อืม
วันนี้ก็การแข่งขันครับครึ่งละสิบห้านาทีในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วก็ไป
เอาละครับ let's go ครับจังหวะนี้เราก็เฮ้ยโอ้โห มานี่ครับสำหรับทางด้านนี้ครับประตูผีครับเปิดประตูมาได้ดีกว่าครับนี่
ให้คนดู
ขอบพระคุณ
ขอบพระทัย
ขอบน้ำใจ
เท
มาก
เท
เรียบ
แล้วก็
เรียบ
ยังเย
เอาละครับแก้ไขมาจังหวะนี้โอเคครับสยนว
สัญญาณนกหวีดเยอะยาวๆขึ้นมาจังหวะนี้ครับดูครับเก็บบอลได้ดีพลิกมาได้สวยแล้วจังหวะนี้ก็ควาลไปครับผู้สินไม่ว่าอะไรครับแม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินกันต่อแล้วจังหวะนี้ก็โยกมาดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลครับขยับบอลย้อนกลับมาตั้งใหม่ที่มาเล่นกันตะประตูผีตีบอลมาทางด้านขวาและย้อนกลับมาใหม่จังหวะนี้ผู้สินบอกว่า
จาก ฟาว
เสียแล้ว
โอ้โห
แชมป์เดอะแชมเปี้ยนตบเข้ามาที่กีโก้ข้ามหลอกมาสวยกลับไม่ทันได้แสงทองออกที่กีโก้และก็จังหวะนี้กีโก้ตบเข้าในดึงเข้าซ้ายและยัดเก็บเฮ้ย
เรียบ ยัง
แน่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  บอลมาทางด้านซ้ายกลับมาที่ธเนศแสงทองของดีจากอยท
เรียบ
อยุธยาขยับเข้ามาที่อดิศักดิ์ลำ
เรียบ เรียบ
ลำ
เรียบ
ลำลำ
คำแค่โอเค โอเค
โอเคสักอ่า
บ่มีอย่างบ่มีอย่าง
โอ้โห ครับตัดกลับมาจุดนี้ของทางด้านอาแล้วก็เอาเฟ้ยตีบอลออกมาทางด้านซ้ายจี้กันหน่อยเปิดกันมาแล้วก็เรียบ
เฮ้ย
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 ยังเย
หนีมาแล้วก็จี้มาสุดเส้นหลังแพบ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 ยังอยู่
ไม่ผ่านทางด้านจามแล้วก็จามบุยครับดีกีทีมชาติลาวขยับเข้ามาในแดนกลางแล้วจุดนี้ก็บอกซ้ายไหวกว่าไปแล้ววะไปแล้วเว้ยลาเฟลลาแล้วก็ลาแล้วก็ลาแล้วก็ลาเฟลจ่ายไม่มองหน้านี่แหละก็ไปออกมาแบบนี้เฮียแล้วเฮียแล้ว go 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 นันปัจชเยอปัจชยาอปติเทเทเทอปติโต
ครับเจ้าถิ่นเจ้าที่ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จะทำได้ หรือไม่เอาละครับมาที่กีโก้อ้าวเฮียแล้วอ้าว
เฮียเลยเอาแล้วเอาแล้วผมมาพี่น้องครับเอาแล้วเอาแล้วไอสัตว์เต้นเยอะแต่คิวแดงบุยจอเลยก็จำบุยจำบุยเอาบุจำบุยตีบอลแล้วมันจะด้านขวาครับขยับขึ้นมาจังหวะนี้ก็แล้วเปิดยาวๆมาในแดนหน้าดูดิอยู่ในพลิกสวยแล้วก็ go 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 อาเตเอลันปัดลันปัดลันปัด
เออ
เอลันปัดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาละครับมากันใหม่ครับสำหรับทางด้านทีมงานจากจังหวะนี้ยัดออกมากราบซ้ายให้มากีโก้จังหวะนี้ออกข้างสนามไปมาราชาแก้ไขสถานการณ์ยังไง
เฮ้ยแล้วก็
น็อกดิ
โอ้โหดูมาสวัสดีครับมาโจ
กลับมาที่นี่ครับเอมิจังยัดมาตรงกลางทางนี้แสงทองเรียบ
เรียบเรียบเรียบ
ยังอยู่
เอาละเว้ยหลอนตีบอลออกมาทางด้านซ้ายกับกลับมาที่แบงค์เล่นคนเดียว
เฮ้ย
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 ไอคอน
บัตรซบ
ไอคอน
จังไร
ไอคอนนะ เอ็ม วี พี จากรายการเงินล้านแห่งเมืองไทยยังไงครับกีโก้ตบออกมาดีดีสักล้ำ
ตุ้ม
เรียบเรียบโก มาละเว้ย
ไป มาลาวา
ไม่ได้มาแต่อดิศักดิ์ราดิศักดิ์กระดีดเข้ากลางวันนี้กับกีโก้และบอลออกมาผู้สินบอกว่า
ฟาว
เสียแล้ว
ครับนี่ครับเติมมาทางขวาสำหรับพุทธิชัยรอดเทียนยัดเรียดเข้ามาแล้วยังไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้บิดเข้าซ้ายดึงเข้าขวามาที่อดิศักดิ์เรียบ
เรียบเรียบเฮ้ย มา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 แล้วแจกตีตื้นมาเป็นสองประตูต่อสามอาแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับเหลืออีกแค่ลูกเดียวแล้วจุดนี้ก็ตามไปที่กิโก้มาที่นอตเน่มาที่กิโก้แล้วจุดนี้โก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 ้ มาแล้วเว้ยสำหรับประตูผีมาแล้วเว้ยสำหรับประตูผี
ว่าประตูผีขึ้นมาอีกแล้วสำหรับอดิศักดิ์มาเล่น
แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่
อี
แล้วจุดนี้คู่คู่แรกรอบรองชนะเลิศและจุดนี้โจโจ้
ตุ้ม
เฮ้ย
ตุ้ม
เฮ้ย
ยังอยู่
จุดนี้มาที่เทียบเป็นเงินไทยสองแสนบาทแล้วมาที่อดิศักดิ์แล้วจุดนี้
ฟา
ไอ้ยา
ไอ้
โอ้
แล้วก็หมด
เด โล เอาละครับพี่น้องครับบอกได้เลยว่า นี่แหละครับคู่นี้ใครว่าฟุตบอลสนุกรุ่นสบายขอเสียงปรบมือ
เป็นทางด้านเจ้าเพิร์ด
ยิงเข้า
เพื่อ
ขึ้นนำ
ชมครับ
เฮ้ย ยิงเข้า เพื่อ รุ่นคนต่อไป พร้อมแล้วชมครับ เรียบร้อย
จุดที่สองนะครับนะคนที่สองจุดที่สองครับนี่ครับจุดเรา
เรียบร้อย อาเฟ่
อาเฟ่
สปปลาวส่งผู้เล่นหมายเลขสิบที่ดาพร
และจะดวลกับทางด้านนี้แหละครับผู้รักษาประตูของทางด้านประตูผีอย่างทางด้านฟ้าประธานมาลี
ยิงเข้า เพื่อ ตีเสมอครับ ไอ้ แล้วก็
แล้วก็
เรียบร้อย
ผีได้ไป
ต่อ บอกได้เลยว่าคดีพลิกแต่แต่แต่โอ้
ผี ทับ
ยมา